สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านมาดูโปรแกรมนะครับ คืนรถจบหนี้ ต้องบอกเป็นโปรแกรมการล้างหนี้แบบอย่างดีเลยนะครับสำหรับรถยนต์ ต้นคลิปพามาดูผู้สนับสนุนรายการก่อนนะครับ เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล สนใจซื้อขายรถมือสอง ไม่ต้องดาวน์ออกรถได้ทันที เอส ไอ เอ ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับบริษัทสยามอินเตอร์การประมูล ถ้าใครสนใจนะครับรถมือสองแบบผ่อนเอาเนี่ยต้องบอกว่าไม่ต้องดาวน์นะครับออกรถได้ทันที การเลสซิ่งทิ้งลิงก์เอาไว้ทางด้านนะครับ ใครสนใจก็กรอกลิงก์ได้เลยจะมีทีมงานติดต่อท่านกลับเข้าไปนะครับสำหรับวันนี้จะพามาดูนะครับก็เป็นโปรแกรมที่เรียกว่านะครับ คืนรถจบหนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้เราเห็นโครงการนี้มาแล้วนะฮะก็เป็นโครงการคืนรถล้างหนี้นะครับแต่ว่าในแง่ความเป็นจริงเนี่ยต้องบอกว่าทำโอ้โหแทบจะลำบากมากๆนะครับแต่วันนี้ทางด้านของธนาคารทิสโก้นะฮะเขาก็ออกแคมเปญออกมาก็คือคืนรถจบหนี้ ซึ่งแคมเปญนี้เป็นการจบหนี้แบบจริงๆจังๆเลยนะครับเงื่อนไขก็ไม่ยุ่งยากติดแบล็คลิสต์บูโรพวกนี้ก็ไม่ได้ติดนะฮะไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ พามาดูเบื้องต้นก่อนนะครับทางด้านของป้ายโฆษณานะครับของทางด้านของทิสโก้เนี่ยเขาบอกว่านะครับเป็นการคืนรถจบหนี้สำหรับลูกค้านะครับเช่าซื้อรถยนต์แล้วก็จำนำทะเบียนของทางด้านธนาคารทิสโก้นั่นเองนะครับ ยกหนี้ให้เลยไม่มีฟ้องร้อง ไม่เสียประวัติการเงินนะครับไม่เป็นหนี้ผูกพันใดๆทั้งสิ้นไม่มีค่าธรรมเนียมจบหนี้ทุกอย่าง พอมาถึงตรงนี้นะฮะหลายๆท่านก็คงจะคิดที่มันจะเป็นไปไปได้หรือเปล่านะฮะไอ้การเลสซิ่งจะมาเล่าให้ฟังเลยนะครับอันนี้ก็มีบทสัมภาษณ์ออกมานะครับเดี๋ยวจะทิ้งบทสัมภาษณ์เอาไว้ให้ดูด้วยนะเพื่อนๆสมาชิกก็เข้าไปดูเพิ่มเติมนะครับ ก็คือทางด้านของทิสโก้เนี่ยเขามีโครงการนี้มาสักระยะแล้วนะครับคือเป็นการทดลองเริ่มทำเนี่ย กับบริกับจังหวัดที่เขาแบบหนักหนักมากๆอ่ะพวกแถวภาคใต้พวกแถวที่มีโรงแรมภูเก็ตอะไรเงี้ยเยอะๆเขาลองทดลองทำนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จและเป็นการยกหนี้แบบยกหนี้ให้จริงๆเลยนะเงื่อนไขไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับก็ง่ายๆอ่ะขอแค่รถมันวิ่งได้นะฮะอยู่ในสภาพที่ดีได้ เขาประเมินแล้วว่ารถมันโอเคแล้วนะฮะเงื่อนไขก็คือเราผ่อนมาสักสิบสองเดือนแล้ว แล้วเราไม่เป็นหนี้ลูกหนี้เสียอะไรประมาณนี้นะครับเขาก็เอารถไปขายต่อได้เลยนะฮะและหลังจากนั้นก็ไม่มีภาระผูกพันอะไรทั้งสิ้นเลยนะฮะนี่คือง่ายอย่างนั้นเลยนะหลายๆท่านก็คงจะเออคิดแหมปกติมันต้องเอาเข้าลานประมูลนะฮะประมูลเสร็จปั๊บเหลือเงินกี่บาทก็ต้องมาฟ้องร้องเอากับลูกหนี้นะครับซึ่งเราพอมาถึงท่อนนี้เราถอยกันทุกคนแน่นอนนะครับเพราะว่าแหมใครจะไปยอมเป็นหนี้นะฮะโดยที่รถก็โดนยึดไปแล้วขายไปแล้วก็ยังต้องมานั่งผ่อนหนี้อีกนะครับแต่โครงการนี้ของทิสโก้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนละแนวเลยนะฮะแล้วซึ่งจริงๆการคาดหวังที่จะ เข้ามาช่วยลูกค้านะครับก็มีแบบโอ้โห limit เต็มที่เหมือนกันนะเขาก็ปล่อยไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับว่ารับได้ปริมาณค่อนข้างเยอะพอสมควรด้วยนะครับพามาดูทางด้านหน้าเว็บไซต์นะฮะทางด้านมาตรการของ Tisco เนี่ย ทางด้านหน้าเว็บไซต์นะฮะเขาจะมีประกาศเอาไว้ชัดเจนเลยนะครับอันนี้คือเป็นตัวหนังสือนะเดี๋ยวการซิ่งจะมาเล่าวิธีการทำทางด้าน เป็นคำพูดนะฮะทางด้านท้ายคลิปแล้วกันอันนี้มาดูทางด้านของตัวหนังสือเขาบอกเขาก็จะมีมาตรการฮะคืนรถจบหนี้ เป็นมาตรการที่ช่วยลูกค้านั่นเองนะครับทางด้านของตัวบริษัทนะฮะปกติก็จะมีการประมูลอะไรต่างๆนะฮะแต่นี่ไม่ใช่นี่มาแบบใหม่เลยนะครับ ในตัวนี้เขาจะบอกว่าเป็นการยกหนี้ให้และก็ไม่มีการฟ้องร้องนะครับซึ่งอันนี้น่าสนใจมากอันแรกนี้นะฮะไม่มีการฟ้องร้องนะขอแค่เราเอารถไปนะครับคืนเขาไม่เสียประวัติการเงินนะครับไม่เป็นหนี้ผูกพันไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับจบหนี้อย่างยั่งยืนนะฮะก็คือจบคือจบกันไปเลยอ่ะเขาก็จะไปขายต่อนะขาดทุนเท่าไหร่ธนาคารจะเป็นคนรับผิดชอบเองโหนี่ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ สำหรับเงื่อนไขเบื้องต้นนะครับก็จะมาไล่เรียงให้ฟังตรงนี้เลยแล้วกันนะครับก็เป็นลูกหนี้นะครับลูกค้าเช่าซื้อหรือว่าจำนำทะเบียนนะครับเป็นลูกค้าได้รับผลกระทบจากโควิดโดยที่พยายามดิ้นรนสู้สู้มาแล้วล่ะนะฮะผ่อนมาได้สักระยะแล้วไปไม่ไหวจริงๆนะฮะเขาก็ช่วยเราได้เต็มที่เหมือนกันนะฮะ มาดูอันที่สามก็คือรถยังอยู่ในสภาพเรียบร้อยสามารถใช้งานได้นะครับอันนี้คือถ้าใครที่รถแบบ แย่ๆพังๆอันนี้ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะฮะรถชนรถอะไรพวกนี้ก็อาจจะอยู่ที่เขาประเมินนะฮะว่าเขาจะประเมินให้แบบไหน แล้วก็มีประวัติการผ่อนชำระค่างวดนะครับไม่น้อยกว่าสิบสองเดือนนะฮะคือผ่อนมาสักปีนึงอะนะฮะคือปีโอ้โหนี่มันถือว่าดีมากเลยนะถ้าถ้าผ่อนมาแค่ปีเดียวเขายังรับสัญญาคืนให้นะครับ อ่าแล้วก็ไม่เป็นหนี้เสียอะไรต่างๆนะครับภายในเก้าสิบวันหรือว่าอะไรประมาณนี้นะฮะเงื่อนไขเล็กๆน้อยๆแต่เบื้องต้นนะครับจากที่ฟังสัมภาษณ์ก็คือเขาแทบจะช่วยทุกเคสอยู่แล้วนะครับพยายามจะช่วยทุกเคสอยู่แล้วขอให้รถวิ่งได้นะฮะนี่คือพูดง่ายๆเลยขอให้รถวิ่งได้นะครับผ่อนมาได้สิบสองเดือนนะ เอาเท่านี้พอนะครับแล้วก็มาประเมินดูที่ธนาคารส่วนใหญ่ถ้าเอาเกณฑ์เท่านี้ผ่านแทบทุกเคสอยู่แล้วนะครับถ้าเป็นลูกค้าของ Tisco โอ้ถือว่าเป็นธนาคารที่สุดยอดจริงๆนะครับ เดี๋ยวการเลสซิ่งอย่าลืมนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งบทสัมภาษณ์เอาไว้ให้ดูนะครับเป็นรายการของช่องอ่า สักช่องหนึ่งเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ดูด้านล่างด้วยนะครับเพื่อนๆสมาชิกก็เอาเข้าไปดูเพิ่มเติมนะครับ สำหรับตัวของเงื่อนไขและวิธีการนะครับจริงๆก็เป็นเงื่อนไขธนาคารทั่วไปนะครับเขาก็จะมีเงื่อนไขว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้เป็น step นะฮะแต่ก็จะพามาดูนะฮะว่าเราทำยังไงปกติแล้วนะครับ ปกติแล้วนะฮะตามขั้นตอนก็จะมีประมาณอย่างนี้นะครับก็ให้ลูกค้าเตรียมเอกสารต่างๆนะครับว่าเราได้รับผลกระทบยังไงจาก โควิดมั่งนะครับแต่ส่วนใหญ่เราเรากระทบทุกคนอยู่แล้วนะฮะเขาก็รู้นะฮะเขาก็ไม่ได้ตรวจอะไรมากมายนะครับในกลุ่มนี้ ลูกค้าต้องลงทะเบียนนะครับคือรถจบหนี้ตามแพลตฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์อะไรก็แล้วแต่นะก็เข้าไปติดต่อที่หน้าเว็บไซต์ก็ได้โทรไปถามเลยก็ได้นะครับ อาจจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับนะส่งเอกสารเพื่อขออนุมัติต่างๆนะครับแล้วก็ให้ลูกค้านะครับจัดเตรียมเอกสารถ่ายรูปรถนะฮะคืออันนี้เขาก็จะประเมินนะว่ารถเรามันวิ่งได้จริงหรือเปล่านะฮะเพราะเขาจะไปขายต่อนั่นเอง การอนุมัติต่างๆไอ้อยู่ในกลุ่มพวกนี้นะครับก็จะเป็น เงื่อนไขตามเอกสารแล้วล่ะอันแรกๆก็คือสรุปให้ฟังนะฮะง่ายๆก็คือเราติดต่อ ทางด้านธนาคารไปนี่นะครับ แล้วธนาคารเขาจะมาประเมินตัวรถนะฮะเขาจะพูดคุยกับเราเนี่ยแล้วดูทั้งตัวคนและตัวรถและซึ่งสำคัญนะฮะตัวรถเนี่ยก็คือถ้ารถมันวิ่งไม่ได้หรือว่ารถมันแย่จริงธนาคารเอาไปขายต่อเขาก็จะขาดทุนเยอะนะครับและซึ่งการขาดทุนของเขาเนี่ยจากได้จากที่ได้ฟังนะฮะเขาก็ยอมขาดทุนนะธนาคารยอมขาดทุนนะครับตั้งแต่ ห้าหมื่น ถึง สองแสน เลยนะธนาคารว่าอย่างนั้นนะครับและซึ่งถ้าเกิดว่าเอาไปขายในในประมาณเนี้ยขาดทุนประมาณเนี้ยเขายังพอรับได้ว่าอย่างนั้นนะแต่ว่าทีนี้บางคันนะฮะอันนี้อยากให้ทำใจไว้ล่วงหน้าเลย ถ้าบางคันน่ะที่มันชนมานะฮะแล้วมันวิ่งไม่ได้อะแล้วมันพังหรือมันอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้อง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 โทรเข้าไปสอบถามเขานะครับว่ามันเป็นยังไงเราช่วยยังไงได้นะครับแล้วถ้าท่านที่นะฮะ ผ่อนได้ไม่ถึงสิบสองเดือนอันนี้ก็มีคำตอบชัดเจนนะครับว่าผ่อนได้ ถึงไม่ถึงสิบสองเดือนน่ะมันก็ ไปขอเถอะครับเขาบอกไปขอเถอะไม่ถึงสิบสองเดือนก็อาจจะพิจารณาได้นะครับเขาก็ดูเป็นเคสเป็นเคสไปว่าได้รับผลผลกระทบ จริงจังแค่ไหนนะครับ คือหลักๆเนี่ยนะฮะ ทางด้านของธนาคารทิสโก้เนี่ยก็ออกแคมเปญนี้ออกมานะครับคือเขาเคยทำแล้วจากที่ฟังนะฮะเขาเคยทำแล้ว แล้วทำค่อนข้างจะประสบความสำเร็จกับการช่วยลูกค้าในในในกลุ่มที่รับผลกระทบแบบแรงจริงอ่ะนะฮะในจังหวัดที่เขาได้รับผลกระทบแรงๆอ่ะทิสโก้ทำสำเร็จมาแล้วนะครับแต่ว่าโครงการนี้ก็ยังเป็นโครงการที่ที่เขาไม่เคยทำแบบระดับประเทศนะครับแต่ว่า มองจากนโยบายแล้วก็ความจริงใจที่อยากจะช่วยนะผมมองว่าโอ้โหเนี่ยเนี่ยคือทางออกที่ดีมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่ ต้องบอกว่าเหนื่อยจริงๆนะฮะแล้วเขาให้เหตุผลว่าทำไมเขาถึงช่วยอย่างนี้นะฮะข้อแรกเลยคือทางด้านธนาคารเนี่ยเขาออกมาตรการมานะครับเนี่ยจะครบสอง สองปีกว่าแล้วนะครับมาตรการต่างๆที่ช่วยลูกค้าเนี่ยสองปีแล้วนะครับแล้วมันมีลูกค้าอยู่ประมาณอ่าก็มีเอาง่ายๆนะฮะมีอยู่แค่สองกลุ่มแหละนะฮะกลุ่มแรกก็คือช่วยแล้วนะฮะเขาก็รอดอ่ะนะฮะพอเขารอดแล้วก็ไม่มีปัญหานะฮะช่วยสองปีนะมาตรการเนี่ยโหช่วยแบบไม่รู้ช่วยยังไงอะล่ะสองปีเนี่ยถ้ารอดก็คือรอดอ่ะเขาก็ผ่อนปกติใช้ชีวิตทำมาหากินได้ปกตินะครับแต่นี่มันมีกลุ่มที่สองคือช่วยแบบโหนี่คือช่วยแบบเต็มที่แล้วพอกลุ่มที่สองเขาก็ไม่รอดจริงๆนะฮะซึ่งหลายๆท่านผมว่าเป็นอย่างนั้น คือคนไม่รอดก็คือไม่รอดอ่ะนะฮะแล้วธนาคารก็เลยจะช่วยต่อมันก็จะเป็นการยื้อไปเรื่อยๆนะครับซึ่งมันก็ไม่จบเขาก็เลยมองว่าทำอย่างเงี้ยมันจบเลยดีกว่านะฮะทางด้านของตัวลูกค้าเองนะครับก็ไม่ต้องมาเสียเวลานะครับกับทางด้านของต้องผ่อนรถลานะฮะเอาเก็บเงินไว้กินดีกว่าว่าอย่างนั้นนะฮะสำหรับทางด้านรถลาเนี่ยจริงๆมันก็สำคัญละทำมาหากินได้ละแต่นะฮะเราก็มองว่าโหหลายที่ก็ล็อกดาวน์แล้วนะครับการเดินทางข้ามจังหวัดอะไรก็ลำบากก็ละ นะมันจะกลายเป็นแทนที่มันจะเป็นเรื่องดีนะฮะมันก็เป็นเรื่องภาระไปในอนาคตนะฮะก็ตัดใจนะครับตัดใจซะนะครับพี่น้องถ้ามันดิ้นไม่ได้จริงๆนะมาตรการนี้ถือว่าเป็นทางช่วยทางออกที่ดีแบบดีมากๆนะครับ สำหรับทางด้านของกลุ่มรถยนต์นะครับกลุ่มรถยนต์ที่จะจัดใหม่ซื้อใหม่อะไรพวกนี้เดี๋ยววันจะวันหลังการเรสซิ่งจะมาเล่าให้ฟังนะครับแต่กลุ่มเพื่อนๆสมาชิกที่ต้องการจะใช้เงินนะครับและที่สำคัญโครงการนี้นะทำเสร็จแล้วไม่ติดแบ็คลิสต์บูโรด้วยโอ้โหนี่ถือว่าสุดยอดเลยนะครับไม่ติดแบ็คลิสต์บูโรหมายความว่าเขาจะทำยอดส่งเครดิตบูโรคือปิดบัญชีนะฮะคือปิดบัญชีมันก็โหถือว่าเราผ่อนรถคันนี้จบแล้วอ่ะสุดยอดจริงนะฮะก็อันนี้ก็ต้องขอชมเชยสำหรับธนาคาร ทิสโก้ด้วยนะครับที่ ตั้งใจนะครับที่ตั้งใจที่ที่เขาจะช่วยลูกหนี้ของทางด้านทิสโก้จริงๆนะครับแต่ว่าหลายธนาคารก็คงเดี๋ยวรอสักระยะนะฮะว่ามาตรการเขาจะออกมาเป็นประมาณไหน แต่คิดว่าก็แล้วแต่ธนาคารไปนะครับว่าช่วยได้ประมาณไหนก็ช่วยกันได้เต็มที่นะครับช่วงนี้สู้ๆนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านขอบพระคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ